ดาวเคราะห์ลอยอิสระ ปรากฏการณ์ที่น่าสนใจในจักรวาล ดาวเคราะห์นอกระบบดวงหนึ่งกำลังกลายเป็นที่ร้อนรนในหมู่นักดาราศาสตร์ด้วยการกลืนกินสิ่งล้อมรอบตัวอย่างรวดเร็ว มีอัตราการดูดซึมวัตถุอยู่ที่ หกพัน ล้านตันต่อวินาที นี่คือความเห็นของนักดาราศาสตร์เกี่ยวกับดาวเคราะห์นอกระบบดวงนี้ นักดาราศาสตร์ได้ตรวจสอบดาวเคราะห์นอกระบบดวงหนึ่ง ซึ่งอยู่ห่างจากโลกประมาณ หกร้อยยี่สิบ ปีแสง และมีขนาดใหญ่กว่าดาวพฤหัสบดี ห้าถึงสิบ เท่าตามรายงานของเว็บไซต์ Science News ในวารสาร Astrophysical Journal Letters แต่ที่น่าสนใจคือดาวเคราะห์ดวงนี้ไม่ได้โคจรรอบดาวฤกษ์แม่ แต่กำลังขยายเติบโตอย่างรวดเร็วกลืนกินก๊าซและฝุ่นด้วยอัตราเท่ากับ หกพัน ล้านเมตริกตันต่อวินาที นี่เป็นอัตราการเติบโตที่รวดเร็วที่สุดที่เคยสังเกตได้ในดาวเคราะห์ใดๆ ทั้งในระบบดาวฤกษ์แม่หรือนอกระบบดาวฤกษ์ และนี่คือส่วนที่น่าสนใจ ดาวเคราะห์นอกระบบดวงนี้ซึ่งได้รับชื่อว่า Cha หนึ่งหนึ่งเจ็ดศูนย์ถึงเจ็ดหกสองหก ถูกค้นพบในกลุ่มดาว Chamaeleon ประมาณ ยี่สิบ ปีที่แล้วด้วยการสะสมสารจากการดูดกลุ่มก๊าซและฝุ่นที่อยู่รอบๆตัวดาวเคราะห์ นักวิจัยต้องการศึกษาวิวัฒนาการของดาวเคราะห์นอกระบบดวงนี้ ซึ่งอาจเกิดจากการขยายเติบโตรอบๆดาวฤกษ์แม่ หรือการก่อตัวขึ้นเดี่ยวจากกลุ่มก๊าซที่สลายอย่างเหมือนดาวฤกษ์ การสังเกตการณ์ด้วยกล้องโทรทรรศน์ขนาดใหญ่ วี แอล ที ในช่วงเดือนเมษายนและพฤษภาคมพบว่าดาวเคราะห์นอกระบบดวงนี้มีอัตราการเติบโตตรงตามที่คาดการณ์แต่ในช่วงปลายเดือนมิถุนายนกลับพบว่าดาวเคราะห์ดวงนี้กลายเป็นดาวเคราะห์ที่เร่งกลืนกินสิ่งล้อมรอบตัวเองอย่างรวดเร็ว และนี่คือสิ่งที่น่าตื่นตาตื่นใจ การสังเกตในเดือนกรกฎาคมและสิงหาคมพบว่าดาวเคราะห์ Cha หนึ่งหนึ่งเจ็ดศูนย์ถึงเจ็ดหกสองหก กำลังสะสมสสารเร็วขึ้น แปด เท่าจากก่อนหน้าเพียงไม่กี่เดือน นอกจากนี้ยังพบว่าพื้นผิวของดาวเคราะห์และสิ่งล้อมรอบก็ร้อนขึ้นและสว่างขึ้นพร้อมกับการปรากฏของจานรอบดาวเคราะห์ที่เป็นไอน้ำ แต่ที่น่าสนใจคือการเติบโตแบบก้าวกระโดดของดาวเคราะห์นอกระบบดวงนี้ ซึ่งเป็นเหตุการณ์ที่ไม่ค่อยพบเห็นมักพบเฉพาะในดาวฤกษ์อายุน้อย และนี่อาจบ่งชี้ว่าดาวเคราะห์นอกระบบดวงนี้มีกำเนิดคล้ายดาวฤกษ์ นอกจากนี้ข้อมูลจากปี สองพันสิบหก ยังบ่งชี้ว่าดาวเคราะห์ Cha หนึ่งหนึ่งเจ็ดศูนย์ถึงเจ็ดหกสองหก ดูดกลืนพลังงานจากดวงอาทิตย์อยู่เสมอ นักวิจัยจะต้องการศึกษาดาวเคราะห์ดวงนี้อีกครั้งในปลายปี เพื่อตรวจสอบว่าดาวเคราะห์ดวงนี้ยังคงดูดกลืนพลังงานอยู่หรือไม่ และเพื่อศึกษาปริมาณของเหตุการณ์เหล่านี้ และนี่คือคำถามสำหรับคุณ คุณคิดว่าดาวเคราะห์นอกระบบดวงนี้เกิดจากการก่อตัวขึ้นเดี่ยว หรือเกิดจากการขยายเติบโตรอบๆดาวฤกษ์แม่ อย่าลังเลที่จะแสดงความคิดเห็นของคุณในส่วนแสดงความคิดเห็น